เริ่มจากนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแหวนอันนี้คือยังไงฮะ
วันนี้ของน้องเขา
อ๋อ
แต่เม็ดมันใหญ่มากเลยนะพี่เต๋อหนักใจมาถ้าอนาคตมันจะต้องใหญ่กว่านี้
หนูซื้อเองค่ะ
เหงื่อตกเลยอ่ะ
อันนี้คือที่ใหม่ซื้อให้ตัวเองตอน
เหงื่อแตก ซื้อให้ตัวเอง
ซื้อเองค่ะ
เออ
ไม่สวยเท่าไหร่ซื้อให้คือการซื้อเพชรให้ตัวเองไม่ค่อยสวยค่ะมันต้องมีคนซื้อให้
เออ
ไม่
คนซื้อให้ต้องใหญ่กว่านี้ป่ะ
ประเด็นคือซื้อให้ตัวเองซะใหญ่เชียว
เออ
เนี่ยเราก็เหงื่อแตก
ไม่เขาอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานให้เราไง
หรือว่าเราลองซื้อเล็กๆให้เขาจะได้รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์กว่าเดิม
โหคนเซอร์ไพรส์น่าจะเป็นผมน่
เออ เออ
ทำไม
ไม่
าจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์
แต่ถือว่าพี่เต๋อก็ได้ reference แล้วนะว่าน้องเขาชอบแบบแนวนี้วิบวับแบบนี้
อ่าครับ อยู่ๆก็เสยผมซะอย่างนั้น
เออ
แป๊บนึงผมมันวิ่งมาแล้วก็มือมากับผมตลอด
เออ
เออ
เป็นไงบ้างทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจออกงานคู่กันหลังจากที่ไม่ค่อยได้เห็น
ก็
บูเราไม่ได้ออกงานคู่มานานมาก
ไม่ได้ออกงาน
ใช
แล้วค่ะ
คู่
่
ตั้งแต่
นานมาก
โควิดแล้วก็อะไร
ยังไงนะ
นาน
แบบหลายๆอย่างเลยอ่ะไม่ได้ออกเลยเนาะ
หลายปีครับ
เออไม่ทรงตัวไม่อยู่อ่ะลูกหรือยังไง
มือทำไมมือต้องจับอย่างนั้นนะ
ยังไง
เขา
ไม่ค่อยมีแรงยืนเลย
ก่อนหน้านี้เขาบ้านหมุนอะไรอย่างเงี้ยครับเขา
อ๋อ
ต้องแบบต้องพิงนิดนึงต้องจับไว้หน่อยครับ
ต้องมีคนคอยพยุง อืม
ค่ะ
จริงๆมีงานคู่
พี่ว่าไงหนูก็ตามนั้นละค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมีงานคู่ติดต่อ
ก็มีบ้างครับแต่ว่าจริงๆแล้วต่างคนจะมีงานด้วยกันเยอะมากครับก็จะหาจังหวะที่แบบตรงกันก็หนึ่งก็คือยากละแล้วก็
ของตัวเอง เออ
สองก็คือ ก็คือยากเลยกลับไปข้อแรก
แต่ก็เป็นคู่ที่
อ่ะแล้ว
อันไหนๆสองละสามเลยละกันอ่ะสาม
ออกงาน
พี่เต๋อหายไปไหนมา
มีสาม
อืม
หายไปไหนมา
ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ออกงาน
อ๋อก่อนหน้านี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ
ไม่ไปถึงหายจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือที่หายไปเมื่อกี้อะค่ะ
ผมมี
เออ
ก็คือไปหายเข้าห้องน้ำ
<laughs> คือผม ช่วงนี้มีงานทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าอยู่บ้างครับก็คือไปถ่ายก็จะเป็นช่วงที่ทั้งอาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างเลยครับ
ก็เขาเขียนบทให้หนูไง
ไป
อ่
ใช่ครับไปหลายๆเรื่อง
ต้องเขียนบทให้หนูเล่นไง
า
มีเขียนบทด้วยครับ
อีกแล้วเหรอมันมึงชกเขาอีกแล้วเหรอ
ครับ
มัดมือมาเลยเขียนบทให้หนูเล่นไง
มัดไว้แล้วมัดไว้แน่นเลย
เอออันนี้ก็คือเป็นสาเหตุทำให้คู่เราไม่ค่อยได้รับงานคู่กันเยอะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วคนจ้างก็ไม่จ้างมาด้วยค่ะ
ครับ <laughs>
ค่ะ นั่นเลยคือถ้ามีจ้างก็รับค่ะ
ถ้ามีก็รับ
ก็รับอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้ว
รับค่ะอาจจะไม่ได้มีเราอาจจะไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาลงรูปคู่บ่อยเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรายังคบกันอยู่
ครับ
จริงๆมันมีคนถามมะ
ฮะ
เพราะน้องใหม่ชอบไปทะเลคนเดียวนึกว่าไปพักใจ
อืม
ครับ
ไม่ได้ไปคนเดียวนะ
บางทีผมก็ไปด้วยแหละครับแต่ผมก็รับหน้าที่เป็นตากล้องไป
อ๋ออยู่หลังกล้อง
แต่เราเป็นคนถ่ายให้ดูช็อตในรูปเลิก
ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม
แรกๆก็คือถ่ายไม่ได้เลยจนเขาท้ออะครับเราก็เลยแบบเหมือนแบบเอ้ยไม่ได้เราต้องทำให้ได้
เออ
มันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เขามีความสุขให้ได้
นี
อ่ะไม่งั้น
่
เป้าหมายของผม
ถ่ายยังไงให้เขาสวยเรามีมุมไหมว่ามุมนี้ใหม่ดาวิกา
เขาสวยทุกมุมนะจริงๆแล้ว
ซึ่ง
เออ
มันอยู่ที่ผมเองแหละบางทีผมถ่ายสั่นมั่งเบลอมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
เออ
คือเขาแบบกดไปมั่วๆยังไงก็สวยหมดเลย
ก็สวยหมดทุกมุมมันเนาะอะไรที่เป็น
กดไป
แปลก
เขา
กดแบบเฮ้ยโอ้ยสวยเอ้าสวยอ่ะลั่นสวยสวยหมด
มั่วๆก็สวย เขาพูดอย่างนี้เพราะว่าเขาจะรีบไปทำอย่างอื่นไม่อยากถ่ายรูปไว้แล้ว
อยู่แล้ว
ในหมายว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบ เวลาแฟนไปเที่ยวต่างแบบไปเที่ยวไหนเงี้ยผู้ชายจะรับหน้าที่เป็นตากล้อง
อ่า
ใช่เป็นอย่างนี้เยอะ
แล้วผู้หญิงจะแบบขออีกหน่อยได้ไหมยังไม่ได้
แก้หน่อยตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยเออ
ยังไม่ได้แก้หน่อย ผู้ชายจะมีความแบบ
แชร์แชร์แชร์รัวๆไป
ฮะ
ใช่ประมาณนั้นก็เป็นคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ก็ได้สักอัน
แล้วยังใหม่กี่ช็อตกี่รูป
อ่ะแล้วใหม่คอมเมนต์เรื่องการฝีมือการถ่ายพี่เต๋อเป็นยังไง
ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเป็นคนอันนี้ต้องให้เครดิตมากๆเพราะว่าตั้ง เขาไปซื้อกล้องมาใหม่เลยเพื่อที่จะถ่ายใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่แบบ
อืม ครับ
ไม่เคยถ่ายรูปเลยอะค่ะ
แล้วก็
แล้ว
ต่อ
แล้วพอพี่เต๋อพอซื้อกล้องมาก็ยังถ่ายไม่ได้อยู่ดีค่ะ
<laughs> เหมือนจะดีแล้วนะ
ครับ
<laughs> แต่ก็พยายามความพยายามปุ๊บมันก็ชนะใจเราไปแล้วไง
โอเค
แล้วเวลาพี่เต๋อบอกว่าสวยสวยสวยน้องใหม่ว่าไงคะหยุดเลยไหมลูก
สวยได้อีก
เออ
กี่รูปกี่รูปครั้งแรกกี่รูป
สวยได้อีก ผมไม่อยากพูดเลยค่ะ
โอ้โหเกิน200อ่ะ
เขาลงกี่รูป
แล้วเขาลงรูปเดียว
ไม่กล้า
ถ่ายประมาณ200เขาหลับตาปือไปแล้วประมาณ 150 ซึ่งนี่คือเรื่องจริงด้วยนะ
เออ เออ
เขาจะเข้าตาปือตาหลับตาจังหวะ
ไม่เรา snap ไวไปหรือเปล่าพี่เต๋อ
ใช่ผมความผิดผม กดจังหวะไม่ดี
ไม่รู้ทำไมถ่ายรูป100รูป99รูปคือหลับตา
เออ เออเออ
ใช่
มีคนเป็นมาวะ
เคยทะเลาะกันเรื่องนี้ไหมกับการถ่ายรูปแล้วไม่ได้ดั่งใจน้องใหม่สักทีอย่างเงี้ย
โอ้โห
แรกๆมีนะแรกๆงอนๆกันแรก
เออ
นั่งมองวันอาทิตย์ตกคนเดียวเลยอะ
หรอ
ๆคือมันกดดันมากเพราะว่า
โอ๊ย ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้งานหน้า
เหรอ อ๋อโอเค
ได้แล้วเขาเขียนแล้วแต่จั่วหัวขึ้นแล้ว
ครับ
พาดหัวเรียบร้อย
อ่ะมันมีงานหน้าแล้วเหรอพี่ก้าว
ยังไม่มี
ยัง
แสดงว่าพี่เต๋อเองก็ท้อใจในช่วงแรก
เพื่อมีในอนาคต
อะไรนะครับ
ท้อใจเหมือนกันในช่วงแรก
อุ้ยคุณดราม่าเลยอย่าไปดราม่าอย่าไปดราม่า
มันยากอะนะ
อย่าไปดราม่า
รู้เลยนะคะว่าคู่เราเนี่ยใครบงการเนี่ย
จริงๆ
อ่ะพี่เต๋อถามถึงอนาคตเรากลัวหรือเราเกรง
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ ครับ ทั้งไม่กลัวและไม่เกรงครับแต่ว่าผมทำด้วยความรัก
แต่เราเกรงอยู่นะตอนเนี้ย
ผมทำด้วยความรักครับ แต่เท้าจิกอยู่นะ
อย่างช่วงเวลาที่เขามีดราม่าที่ผ่านมาพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงบ้าง
ครับ ก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้ก็คือเหมือนว่าเวลาเขามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแต่โดยหลักๆแล้วผมก็จะเป็นคนรับฟังมากกว่าครับเขาก็จะแบบเหมือนแบบมีอะไรเขาก็จะระบายเหมือนแบบบางครั้งเขาก็ไม่รู้จะไปพูดไปเล่ากับใครครับก็ได้แค่คนในครอบครัวพี่ก้าวแล้วก็ผมอะไรเงี้ยทุกคนก็จะอยู่แบบเหมือนอยู่รอบๆตัวเขาอย่างเงี้ย
ค่ะพี่เต๋อเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆ
ส่งดอกไม้ส่ง ลูกโป่งให้ตลอดใช่ไหม
ก็ส่งให้บ่อยครับแรกๆจะส่งเวลาทำอะไรผิดผมนะ <laughs> ดอกไม้เนี่ยแต่หลังๆก็เป็นโอกาสบางทีที่เขารู้สึกอ่อนแออะไรเงี้ยเขากลับมาก็เจอดอกไม้เขาก็จะ happy boost อารมณ์เขาขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็เลยจะพยายาม
อย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาดราม่ามันเยอะเขามีร้องไห้ให้กำลังใจหรือว่ายังไง
ฝั่งนี้เขาดราม่าเลยฝั่งนี้ entertain หน่อยสิ
ฮะ
เอา
ให้ฝั่งนู้นจัดการฝั่งนี้
ก็มีบ้าง
ไม่ฝั่ง
อ๋อ
entertain
นู้นนะเขาอยู่หัวหิน
อ๋ออ๋อ
เออ
อยู่ฝั่งเนี้ยคือกลับมาแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เออเออ
ฝั่งนู้นยังไปเรื่องถ่ายรูปอยู่
ยังไม่จบเพราะถ่ายรูปเก่ง
ยังไม่จบไม่จบ
จริงๆเขามีร้องไห้เราไหมพี่เต๋อ
เขาก็มีนะครับก็มีช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอแต่เขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอให้แบบให้คนอื่นเห็นเลยเขาจะพยายามเก็บ คือเขาไม่อยากจะให้คนอื่นรู้สึกดาวไปกับเขาอะครับเขาก็จะเหมือนว่าเก็บมาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางครั้งเวลาเขาอยู่คนเดียวหรืออยู่กับคนที่เขาแบบ
เออ
สนิทสนิทเขาก็จะมีบ้าง
เขาเคยเห็นน้องแบบเวอร์ชันโมโหไหมเต๋อน้องเวอร์ชันแบบฉุนเฉียว
โมโหเราเหรอ
ไม่หรอ
เออเคยเห็นไหม
อุ้ยเขาไม่ได้ entertain นี่หว่า
เห็นไหม
<laughs> เอาเถอะเอายังไงอะบีบไม่ถูกอะเนี่ย
เหมือน มันจะลากเข้ามาสู่เรื่องของผมยังไงก็ไม่รู้ไม่ใช่เขาก็
เออเคยเห็นไหมแบบมุมเวลาแบบน้องเจอกระแสอะไรแบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยน้องเขาอึดอัดหรืออะไรเงี้ย
เขาไม่ค่อยโมโหนะครับเขาจะไปเวแบบเหมือนแบบ
อืม
ทำไม
เออรู้สึกว่าเออทำไมรู้สึกเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ทำไม ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมต้องเกิดขึ้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น feel แบบนั้นมากกว่าแล้วก็จะถามจะคุยตลอดอะไรเงี้ยแต่จะ
ครับ
เออ
ไม่แบบ โกรธเขวี้ยงของอะไรเงี้ยไม่มีค่ะแต่จะเป็นแบบ
เออ เออ
feel คือส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดในชีวิตสิ่งแรกที่ใหม่จะโทษเลยคือใหม่จะโทษตัวเอง
อืม
ใหม่จะไม่ค่อยโทษคนนั้นโทษคนนี้อะไรเงี้ยใหม่จะโทษตัวเองก่อนแล้วก็เหมือน
อ๋อ
อืม
มันก็เลยแย่ค่ะเพราะว่าเราก็จะ
อืม
pressure ตัวเองหนักมากๆแล้วก็ขอแค่มีที่ระบายว่าแบบว่ามีความเครียดอะไรใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดี
เออ คนรับฟัง
อืม
เรื่องดีเราก็ระบายให้เขาฟังแล้วก็แบบคุยพูดคุยกับเขาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ได้มีแค่เรื่องดราม่าอย่างเดียว
อ่า เออ เออ <laughs> แต่พอน้อง
ใช่
อย่าง
ใหม่โพสต์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวคราวเรื่องความสัมพันธ์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องเป็นราว
งานเข้าพี่เต๋องานเข้าพี่
อ๋อหมดใจ
งาน
เต๋อเยอะ
เหรอ
เข้า
เหมือนกัน
หมดใจ
อืม
ผมคือผมไม่รู้เรื่องเลยผมฮะ
เออ
โอ้มีเพื่อนมาถามเขาเฮ้ยง้อยังฮะ
<laughs>
ง้ออะไรผมก็งงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนหลังเราก็รู้อ๋อโอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องในด้านอื่นครับ
เออ เออ
แล้วตอนน้องน้องโพสต์เต๋อก็ถามน้องใช่ไหมว่า
ไม่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูโพสอะไรค่ะเขาไม่เล่น
ครับตอน
เออ
IG มาเดือนนึงแล้วค่ะ
คือผมก็ไม่ได้ดูไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมากไงครับแล้วพอ
เออ
ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออพอคนถามผมก็เลยงงๆนิดนึง
ไม่เข้าไอจี
เออ
เก่งนะ
เข้าไอจีเป็นก็ไอจีก็กด
ไม่รู้ เอาจริงนะถ้าหนูโพสไป2 เดือนอย่างเงี้ยพี่เต๋อก็เพิ่งยังไม่รู้หรอกค่ะว่าหนูโพสอะไร
เออ หรอเออคือเราไม่ได้ตามโซเชียลน้องแบบคอยดูว่าน้องเคลื่อนไหวอะไรยังไงอย่างงี้ใช่ไหม
โนพี่เต๋อเขาอยู่ในโลกความเป็นจริงอะเขาไม่ค่อยอยู่ในโซเชียลเท่าไหร่อะซึ่ง
เออผมไม่ค่อยได้เข้า
เออ
หนูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยนะเพราะเหมือนแบบหนูก็อยากทำได้แบบพี่มั่งเหมือนกันที่แบบว่าแบบครับ
เออ เออ เออ
ที่แบบ ไม่ต้องแบบเสพโซเชียลเยอะดูเยอะอะไรเงี้ยแล้วผลสุดท้ายมัน toxic แล้วมันเครียดอย่างเงี้ยแต่อย่าง
อืม
เออ
เงี้ยพี่เขา happy เขามีความสุขมากแล้วเขาก็แบบไม่ต้องเสพอะไรเยอะอย่างเงี้ยดูในสิ่งที่ตัวเองชอบดูบาส
อืมอืม
ครับ
ดูอะไรไปอะไรเงี้ย
ดูบาสเอาเวลาไปฝึกถ่ายรูป
อืม เออให้น้องเขาดีกว่ายังไม่จบกับถ่ายรูปนะ
ใช่ครับก็ฝึกต้องมือวางยังไง
แสดงเหมือนเรื่องถ่ายรูปมันจะเป็นปมในใจเรา
อันนี้หนักมากอันนี้พยายามสู้กับมันมา
หนักเลย
เรามีอะไรอยากจะบอกไหมล่ะ
หลายปีอยู่
จากใจผู้ชาย
บอกกับนางแบบของเราว่า
ครับ
หลังจากนี้ไปยังไงบ้าง
จ้างช่างภาพเถอะ
เออ
อาจจะดีกว่า
เออ
อาจจะเหมาะกว่า
แก้ปัญหากับคู่เหมือนคู่อื่นไหมเขาก็จ้างช่างภาพให้แฟนไปเลยจบ
ครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะคะพี่เต๋ออันนี้ดีมากนะคะ
โอ้ยจริงๆผมว่าอันนั้นก็อาจจะดีแต่ เออเนาะ
เออ
จ้างเลยค่ะ
ตัดปัญหาเนาะ
ใช่ใช้เงินแก้ไขปัญหา
เออ อาจจะดีอาจจะดีกว่าอาจจะดีกว่า
ดีค่ะดีค่ะขอบคุณ
เออ
จะเก็บไว้พิจารณาครับ
มากค่ะ
เปิดทางให้เหรอ
ขอบคุณมากเปิดทางให้หนู
จะรับไว้พิจารณา
โอนมา
หึโอ้ย
พี่เป็นช่างภาพเหรอคะ
ไม่โอนโอนค่าชง อ่ะหมดยัง
อันนี้ก็คือมีข่าวเรื่องสรุปว่าจะประกาศข่าวดีเลยว่าจะยังไง
เออข่าวดีพี่เกตที่น้องใหม่
ประกาศอะไรนะฮะ
สยบไงสยบทวิตเตอร์ที่หลายคนเข้าใจผิดว่าเรา
บอก
คุกเข่าเร็ว moment เนี้ยแหละ
เลิกกัน
เออ
พูดไง
ไม่ไม่
กล้องเยอะ
ครับ
ไม่เราเป็นผู้หญิงเราให้เขาพูดเอง
นะ
วันนี้พี่เต๋อออกงานเราพูดมาหลายรอบแล้วพี่เต๋อต้องพูดบ้าง
เออ
โอเคผมจะพูดละ
พูดเลย
ว่า
พูดเลยฉันไม่มี
มีคำถามค่ะมีคำถาม
นักข่าวถามว่าเราจะแต่งงาน
คือ
แต่งเมื่อไหร่
กับข่าวดีอะไรอย่างนี้
ผม จะมีข่าวดีเมื่อไหร่ ติดตามที่ดาวิกา Channel นะฮะ
ว้าย
เข้าไปครับเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ดาวิกา Channel
อ่ะแม่เชียร์นะแม่ดูหัวเขาปรบมือโอเคแล้วนะ
ครับ เข้าไปดูครับ
อย่างนี้ดาวิกาต้องสวยทุกวันไหมถ้าพี่เต๋อจะมาโปรยขนาดนี้
ถ้ามีข่าวดี เขาสวยทุกวันอยู่แล้ว จริงๆ
พี่เต๋อกระเป๋าตุ้มๆใส่อะไรมาไหมฮะกระเป๋าสูทมันตุ้มๆอ๋อไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไร
ตรงไหนคะ
แห้งเลย
อ๋อ อ๋อ
กะให้เอาแหวนมา
อาใหม่รู้สึกไงบ้างเราต้องสวยทุกวันไหมถ้ามันจะต้องมี moment นั้นเกิดขึ้น เราต้องคิดเผื่อไว้ไหม
โหหนูต้องสวยอีกหลายปีเลยนะคะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โห
หนูต้องเป็นปีเลยนะสวยทุกวันไม่ไหวอ่ะ
คือ พี่เต๋อเขากล่าวว่าให้เราตั้งหลักไม่ได้หรือเปล่า
โอ้โห
แบบ feel แบบว่ามาเซอร์ไพรส์ไงเขาต้องให้เราไม่รู้ตัว
บอกก่อนได้ไหมอ่ะ
เอออ่ะ
บอกก่อนใช่อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
โอ้ย
ไม่เห็นนะ
แล้วเล่นเองก็กดดันเหมือนกันเมื่อกี้เหวอจริงเหรอ
ทำจริงเหรอ
ภาพมาจากงานใหม่
ดาวิกา
น้ำตามาแล้ว
ร้องไห้เลยไม่คิดว่าเพื่อนจะมาอยู่เยอะขนาดนี้
ไม่ใช่
สักขีพยานเยอะ
ยังครับยัง
เยอะมากเลยอ่ะ
ครับยัง
ใกล้ยังใกล้ยังพี่เต๋อ
ไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ไปเรื่อยๆก่อน
หมายถึงว่า
หมายถึงว่า
ให้เราหาไปเรื่อยๆก่อน
ตอนนี้ก็ทำงานทำอะไรไปก่อนครับเรื่อยๆยังไม่ได้แบบรีบมากครับ
ยังไม่ใกล้ยังไม่ใกล้
แต่อยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน part ของความพร้อมไหมฮะสำหรับเรา ในวัยนี้ช่วงนี้
ก็จริงๆถ้าถามว่าพร้อมไหมก็ค่อนข้างมีความพร้อมแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังมีอะไรที่อยากทำกันอยู่ทั้งคู่ครับ
อ่า เออ
ใช่ใช่
ใช่ครับ ใช่ ค่อยๆแยบก่อน
ค่อยๆแย้มค่อยๆแย้ม